สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2023 นะครับ กับบรรยากาศตลาด Crypto ที่วันนี้ขณะนี้เขียวขจีนะครับ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ปิดตลาดเขียวขจี วันนี้ Fear and Greed Index 49 จากเมื่อวานนี้ 50 คลิปนี้จะพูดถึงตัวเลขแรงงานสหรัฐอเมริกาที่ออกเมื่อคืนนี้นะครับ โดยรวมถ้าให้สรุปบรรทัดเดียว ตัวเลขออกมาไม่ดีไม่ดีต่อตลาดหุ้นและไม่ดีต่อตลาด Crypto นะครับ เพราะอะไร เมื่อคืนนี้ตัวเลขแรงงานสหรัฐอเมริกาออกมาตัวเลขแรงงานเพิ่มขึ้น 336,000 ตำแหน่งสำหรับเดือนกันยายนนะครับ ในขณะที่นักวิชาการคาดไว้ที่ 170,000 ตำแหน่ง สูงกว่าที่คาดการไว้เกือบเท่าตัวนะครับ เพื่อนๆนึกภาพสมมุติเราเป็นนักวิเคราะห์ เราคาดการหรือวิเคราะห์ไว้170,000แล้วออก 330,000เนี่ยเราอาจจะตกงานได้นะครับ แถมเมื่อเดือนก่อนตัวเลขแรงงานของสิงหาคมเนี่ยอยู่ที่ 227,000 ตำแหน่งนะเพราะนั้นจาก 220,000 มา 330,000 เนี่ยถือว่าเป็นตลาดแรงงานที่แข็งแกร่ง และอาจจะทำให้เฟดตัดสินใจง่ายในการปรับขึ้นดอกเบี้ย Fomc รอบต่อไปก็ได้นะครับ ตลาดมองอย่างนั้นส่วนอัตราการว่างงานตอนนี้อยู่ที่ 3.8% นะครับ ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าดีสำหรับตลาดแรงงานไม่ดีต่อตลาด Crypto นะครับ แถมตัวเลข Job Report ที่ออกมา 3 วันก่อนนะครับ Job Report คือตัวเลขที่กระทรวงแรงงานสหรัฐอเมริกาเนี่ย survey ว่าห้างร้านต่างๆเนี่ยมีตำแหน่งว่างมีตำแหน่งพร้อมบรรจุเท่าไหร่ ปรากฏมันมีตำแหน่งพร้อมรับคนเนี่ยอยู่ที่ 9.6 ล้านตำแหน่ง ซึ่งถือว่าเป็นขาขึ้นที่น่ากลัวนะครับ น่ากลัวจนแบบลุงเจริญแอบยิ้มได้เลยนะ น่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนนะครับ ทั้งนี้ตัวเลขที่ผมให้ไปเนี่ยมันเป็น Data ระยะสั้นนะครับ ในอนาคตอีก 2 ไตรมาสปีหน้าปีต่อไปอาจจะเปลี่ยนแปลงแบบฟ้ากับดินเลยก็ได้นะครับแต่แน่นอนความที่วิกฤตในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเมื่อ 3 วันก่อนเราพูดไปถึง 10 year Treasury yield นะครับ ผลตอบแทนหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกา 10 ปีเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะฮะ4 จุดเท่าไหร่เกือบ 5% นะทุกอย่างในสหรัฐอเมริกาที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยตอนนี้สูงมากนะครับ คนจะซื้อบ้านผ่อนบ้าน 30 ปีเนี่ยดอกเบี้ยพูดกัน 7% 8% คนจะซื้อรถโดยเฉพาะรถมือ 2 ดอกเบี้ยสูงมากนะครับ 20-25% สบายๆขึ้นอยู่กับเครดิตนะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย 25% สบายๆนะครับผ่อนบัตรเครดิต ถ้าคุณผ่อนแบบจ่ายขั้นต่ำเนี่ยเราพูดกันดอกเบี้ย 20 23 25% ก็ได้ในสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะนั้นความที่ดอกเบี้ยมันสูงจะผ่อนเครื่องซักผ้าจะผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ย มันก็ใช้เงินเยอะนะคนทั่วไปในสหรัฐอเมริกาคนที่ยังมีอารมณ์แบบ เงินเหลือแล้วมาเดี๋ยวซื้อ Floki Inu หน่อยมาซื้อ Baby Doge หน่อยเนี่ย มันก็อาจจะน้อยลง นะครับแล้วนึกภาพสมมุติเราไม่รู้จักคริปโตเนี่ยนะแล้วเราแบบมีเงินเหลือมีเงินเย็น ถามว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าพูดแบบไม่กล่าวผมว่าไม่กล้าลงทุนกับหุ้นหรือคริปโตตอนนี้เพราะมันผันผวนจนแบบมวนท้องนะครับ ถ้าคุณฝากธนาคารดอกเบี้ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้าฝากประจำเขาจ่าย 4.3% 4.4 5.16 5.26 หลายธนาคาร ไม่ต้องเครียดนะครับคุณมี10ล้าน คุณฝากกินดอกเดือนหนึ่ง 30,000 40,000 สบายๆนะครับแค่ มีลมหายใจคุณก็กำไรไม่ต้องไปนั่งตีฟิโบให้ตาแตก นะครับ เพราะนั้นโดยรวมถ้าพูดแฟร์ๆเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่เอื้อต่อการลงทุนบนตลาดหุ้นและตลาด Crypto นะครับทั้งนี้มันก็มองได้2แบบนะอาจจะมองได้ว่า ช่วงนี้เป็นช่วง ของถูกก็ได้นะค่อยๆช้อนกันไป หรือจะมองว่า ไปลงทุนพันธบัตรไปฝากประจำดีกว่าก็ได้แล้วแต่มุมมองแต่ถ้ามองในแง่โลกสวยเนี่ยก็อาจจะมองว่า ลงทุนในช่วงนี้ มีโอกาสสร้างรายได้มากกว่าไปลงทุนช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นนะครับ ทั้งนี้ผมก็ไม่ชอบตัวเลขเศรษฐกิจนะครับแต่สิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือ dollar cost average เพราะอะไรเพราะเราไม่สามารถเดาได้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ พูดถึงดอกเบี้ยนะสมัยก่อนรุ่นพ่อผมเนี่ย พ่อผมเล่าบอกสมัยก่อนประเทศไทย จ่ายดอกเบี้ยเนี่ย 10% 12% 15% ดอกเบี้ยเงินฝากประจำนะครับสมัย พลเอกเปรมเป็นนายกมาสมัยพลเอกชาติชายเป็นนายกเนี่ย เขาพูดกัน 10% สบายๆนะครับ ธนาคารอย่างออมสินอย่างเงี้ยจ่ายสูงสุดถึง รู้สึก 9% นะครับซึ่ง นึกภาพว่าคุณมีเงินล้านหนึ่งเนี่ย คุณสบายๆเลยฝากไว้ล้านหนึ่งกินดอกเบี้ยเดือนละหมื่น ในขณะที่ รถเมล์2บาท3บาทนะครับกินก๋วยเตี๋ยว10บาทพิเศษ12บาทคุณมีล้านหนึ่งคุณหล่อนะครับสมัยนี้คุณฝากประจำ24เดือน เขาให้คุณ 1.8 2.2% เนี่ยโอ้โห แทบต้องไหว้พี่รปภ.ขาออกนะครับถ้าคุณไม่ฝากประจำฝากแบบธรรมดาเนี่ย ให้ลูกอมนะอาจจะให้กด ไอ้เจลแอลกอฮอล์ทีนึงนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับวันเวลาที่เปลี่ยนไปยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงเพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม